นี่คืออ้าวบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน ปู่ เดินไปทักทายนักข่าวนะ
เบอร์สิบเบอร์สิบนายปานทองเชื้อคนแข็ง เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดนายโรงโพลือชัย ยี่สิบแปดมีนาเลือกสทเขตหนึ่งของเทศบาลตำบลกกกลุ่มโกกเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สิบและเบอร์สิบเอ็ดเบอร์หนึ่งเจนเบอร์สอง
เอาไปเราไปนู่นเลย
ไปไปไป
เอาใครเห็น อะไรเห็น
เราตามปู่เดี๋ยวมาได้ดูไปไหนเราไปนั่นนะฮะทุกคน นะ ตามปู่นะฮะ
ปู่สามสี่แล้วคะงวดนี้
ใช่ไหมครับ
ครับผมร้อนมากเลย
ตัวยงสาวผมทอง
ครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดจริงๆนะ
นะหยอกเล่นนะฮะไม่มีอะไร
ขอไลน์หน่อย
ร้อน
ร้อนนะ
เรามา ดูดูปู่นะฮะตอนนี้ฮะ
ครับเข้าใจเข้าใจถ้าไม่เข้าใจนี่ไม่ออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ
ที่นี่
ต้องถอยถอยต้องถอย
คนข้างหลังก็จะมองไม่เห็นนะคะ
ถ้าไม่ถอย
ยกขึ้นสูงเอาเองนะ
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวนั่งดีกว่า
ไม่ได้คิดมาตรงนี้เลย
ฮะ
คุณยาย คุณยายบอกว่า
ไม่เป็นไรครับสำหรับสำหรับ ป้าป้าแมวนี่ผมให้เสมอครับ
ปู่สามสี่นะคะ
ฮะ
ไม่ไม่เว้นวันหยุดราชการเลย
สามสี่คืออะไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เลข
เลขหวยสามสี่เหรอที่ไหน
ที่ไหนที่นี่แหละ
ปู่ได้หวย
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ไม่ได้
ปู่ได้หวยปู่ได้หวยสามสี่อ๋อหวยนี่เหรอ โอเคค่ะโอเคเก็ต
ปู่นั่งเล่นตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ จะทิ้งกล้อง
ฟังไหมอ่ะ
หาที่ ปู่ก็จะอัพคลิปเหมือนกันนะตอนนี้
นู่นนะคะ
มาตั้งแต่กี่มา มาตั้งแต่กี่วันมาตั้งแต่กี่โมงครับปู่ เห็นมาตั้งนานแล้วนะ
เน็ตหมดอ่ะจริงดิ บ้าแล้ว เอ้า
เรามาดูว่าปู่กำลัง
ปู่ไม่ไปสัมภาษณ์สื่อเนาะ
อ้าวมาแล้วนี่มาแล้ว